สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Speed Society ช่องที่พร้อมนำเสนอข้อมูลรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ยานพาหนะสมัยใหม่และนวัตกรรมที่น่าตื่นเต้นที่สุดของยุค วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสุดยอดเทคโนโลยีการบินไร้คนขับที่กำลังถูกจับตามองทั่วโลก โดรน Apid UAS 2026 ที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อรองรับทั้งงานเชิงพาณิชย์ การทหารและการสำรวจในระดับที่ก้าวล้ำกว่าเดิม Apid UAS 2026 ถือเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการปรับปรุงจากแพลตฟอร์มที่ผ่านการใช้งานจริงมาแล้วหลายเวอร์ชัน โดรนรุ่นนี้มีการออกแบบที่ล้ำสมัยและแอโรไดนามิกที่ดีกว่าเดิม รูปทรงภายนอกถูกพัฒนาขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบิน ลดแรงต้านอากาศและเพิ่มความเสถียรในสภาวะลมแรง โครงสร้างตัวถังทำจากวัสดุคอมโพสิตที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา ส่งผลให้โดรนสามารถบินได้ยาวนานและคล่องตัวมากขึ้น ด้านสมรรถนะการบิน Apid UAS 2026 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติที่ทำให้บินได้อย่างมั่นคงแม้ในสภาพอากาศที่ท้าทาย จุดเด่นสำคัญคือระยะเวลาการบินที่ยาวนานกว่า 8 ชั่วโมงต่อการชาร์จหรือเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ซึ่งทำให้มันเหมาะสำหรับการใช้งานในภารกิจระยะไกลและการลาดตระเวนอย่างต่อเนื่อง ระบบขับเคลื่อนของโดรนรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ประสิทธิภาพสูงผสานกับระบบไฟฟ้าแบบไฮบริดทำให้สามารถเพิ่มระยะเวลาใช้งานและลดการสิ้นเปลืองพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เสียงการทำงานเงียบกว่ารุ่นก่อนๆทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจโดยไม่เป็นที่สังเกตได้ง่าย ถือเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญทั้งในด้านการทหารและการใช้งานพลเรือน เมื่อมองมาที่ระบบเซ็นเซอร์ Apid UAS 2026 มาพร้อมกับชุดกล้องความละเอียดสูงที่สามารถถ่ายภาพและวิดีโอในระดับ 8K รวมถึงระบบกล้องอินฟราเรดและกล้องตรวจจับความร้อน ทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมไปถึงในพื้นที่ที่มีหมอกหรือควัน ระบบเรดาร์และ LiDAR ถูกติดตั้งเพื่อใช้ในการทำแผนที่ 3 มิติ การตรวจจับสิ่งกีดขวาง และการนำทางในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อน โดรนรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับระบบ AI ที่ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถจำแนกวัตถุตรวจสอบพื้นที่และสร้างรายงานอัตโนมัติได้ทันที โดยไม่จำเป็นต้องอาศัยมนุษย์ควบคุมในทุกขั้นตอน ความสามารถนี้ช่วยลดเวลาในการทำงานและเพิ่มความแม่นยำในการตัดสินใจสำหรับหน่วยงานที่ใช้งาน Apid UAS 2026 ยังรองรับการสื่อสารผ่านระบบดาวเทียมและเครือข่าย 5G ทำให้สามารถส่งข้อมูลกลับมายังศูนย์ควบคุมได้อย่างรวดเร็วและเสถียร การควบคุมสามารถทำได้จากระยะไกลหลายพันกิโลเมตร โดยไม่สูญเสียสัญญาณ ระบบป้องกันการแทรกแซงสัญญาณ และการโจมตีทางไซเบอร์ถูกออกแบบมาอย่างแน่นหนา เพื่อให้มั่นใจว่าโดรนสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างปลอดภัย ด้านความปลอดภัยในการบิน Apid UAS 2026 มาพร้อมกับระบบหลีกเลี่ยงการชนอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางรอบทิศทาง ระบบลงจอดอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉิน และระบบควบคุมสำรองที่ช่วยให้ผู้ควบคุมสามารถเข้ามาควบคุมได้ทันทีหากเกิดปัญหาขัดข้อง นอกจากนี้ยังมีร่มชูชีพความเร็วสูงที่สามารถกางออกเพื่อปกป้องตัวโดรนและอุปกรณ์เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด สำหรับการใช้งานจริง Apid UAS 2026 มีความหลากหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการใช้ในภารกิจทางทหาร เช่นการลาดตระเวนชายแดนการสอดแนมและการสนับสนุนภารกิจเชิงรุกหรือการใช้งานเชิงพาณิชย์เช่นการสำรวจพื้นที่เกษตรกรรมการตรวจสอบท่อก๊าซและน้ำมันการสำรวจแร่และการติดตามภัยพิบัติทางธรรมชาติ รวมไปถึงการใช้งานในด้านความปลอดภัยสาธารณะ เช่นการค้นหาและกู้ภัยการเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงภัยและการควบคุมฝูงชน อีกหนึ่งจุดเด่นของ Apid UAS 2026 คือความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลาย เช่นกล้องถ่ายภาพหลายสเปกตรัมเซ็นเซอร์ ตรวจวัดสภาพแวดล้อม หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ขนส่งขนาดเล็กที่สามารถช่วยในการลำเลียงสิ่งของในพื้นที่ยากลำบาก ด้านการบำรุงรักษาและการจัดการโดรนรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้ดูแลรักษาง่ายขึ้น มีระบบวิเคราะห์สภาพตัวเครื่องอัตโนมัติที่สามารถแจ้งเตือนเมื่อถึงรอบการซ่อมบำรุงหรือตรวจสอบชิ้นส่วนที่เสื่อมสภาพ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถยืดอายุการใช้งานและลดค่าใช้จ่ายระยะยาวได้อย่างมาก ในแง่ของดีไซน์ Apid UAS 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความทันสมัยที่เน้นความกระทัดรัดแต่ทรงพลัง ลายเส้นของโครงสร้างสะท้อนถึงความโฉบเฉี่ยว มีการเลือกใช้สีที่สะท้อนความเป็นเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น สีดำด้านผสมเมทัลลิกและรายละเอียดเสริมที่ช่วยให้โดรนดูแข็งแกร่งและมีมิติ โดรนรุ่นใหม่นี้ยังแสดงให้เห็นถึงอนาคตของการบินไร้คนขับที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงหลายอุตสาหกรรม การรวมเทคโนโลยี AI พลังงานไฮบริดและระบบสื่อสารความเร็วสูงเข้าด้วยกันทำให้ Apid UAS 2026 กลายเป็นมากกว่าโดรนธรรมดาแต่มันคือเครื่องมืออัจฉริยะที่พร้อมช่วยยกระดับประสิทธิภาพการทำงานในหลากหลายด้าน สรุปแล้ว Apid UAS 2026 เป็นหนึ่งในโดรนที่ครบเครื่องที่สุดในยุคนี้ ด้วยสมรรถนะการบินที่ยอดเยี่ยม เทคโนโลยีการตรวจจับขั้นสูงระบบ AI ที่ชาญฉลาดและความสามารถในการปรับใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภารกิจทางทหารหรือการใช้งานพลเรือน ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีการบินไร้คนขับระดับโลก หากคุณชื่นชอบรีวิวนี้และอยากติดตามข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและนวัตกรรมล้ำสมัย อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้กับ Auto Speed Society เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการอัปเดตครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า